สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นกลางเวทีสหประชาชาติเลยค่ะ
สวัสดีครับ เป็นเรื่องที่น่าติดตามมากจริง ๆ ครับ
ลองนึกภาพตามนะคะ บรรยากาศในห้องประชุมใหญ่ของสหประชาชาติหรือ UNGA ที่นิวยอร์ก ผู้นำจากเกือบทั่วโลกเกือบ 200 ประเทศนั่งกันอยู่ค่ะ ทุกสายตาก็จับจ้องไปที่โพเดียม รอฟังผู้นำสหรัฐ ซึ่งตอนนั้นทุกคนคาดว่าคำพูดของเขานี่แหละ จะเป็นตัวกำหนดทิศทางโลกเลย บรรยากาศมันมีความคาดหวังแล้วก็มีความตึงเครียดนิดๆปนอยู่
ครับ เป็นโมเมนต์ที่ทุกคนรอคอยจริง ๆ ครับ
แต่แล้วนะคะ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงของฝรั่งเศส ก้าวขึ้นเวทีแล้วก็กล่าวสุนทรพจน์ที่เหมือนกับว่าโยนหินลงไปกลางวงเลยค่ะ สวนทางกับจุดยืนของสหรัฐแบบชัดเจนมาก โดยเฉพาะในประเด็นที่แบบเปราะบางสุดๆ อย่างอิสราเอลปาเลสไตน์
ใช่ครับ จุดนี้เป็น Talk of the Town เลยตอนนั้น
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ โดยใช้บทวิเคราะห์จากแหล่งข้อมูลที่เราได้ศึกษามาเป็นแนวทางนะคะว่า เอ๊ะทำไมมาครงถึงเลือกทำแบบนั้น อะไรคือเดิมพันของฝรั่งเศสกันแน่ แล้วทางวอชิงตันล่ะ เขามองเรื่องนี้ยังไง และที่สำคัญเลย โลกเรากำลังจะหมุนไปทางไหนหลังจากการเผชิญหน้าครั้งนั้น
ครับ น่าสนใจมากครับ
เอาละค่ะ เรามาค่อยๆ แกะปมนี้กันนะคะ เริ่มจากสุนทรพจน์ของโดนัลด์ทรัมป์ก่อน ตอนนั้นบรรยากาศในห้องประชุมนี้ก็ค่อนข้างจะอึมครึมอยู่แล้วนะคะ ทรัมป์ขึ้นมาด้วยท่าทีแข็งกร้าวเลย ตามสไตล์ของเขา พูดเรื่องนาโต้ต้องเข้มแข็งกว่าเดิม แล้วก็มีเสนอไอเดียที่ทำให้หลายคนอื้อหืออึ้งไปเลย คือให้ยิงเครื่องบินรบรัสเซียได้เลยถ้ารุกล้ำน่านฟ้าชาติสมาชิก
ครับ จุดนี้สร้างความหือหาแล้วก็ความกังวลพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ แต่จุดที่สะเทือนความรู้สึกที่สุดน่าจะเป็นตอนที่พูดถึงปาเลสไตน์นะคะ ทรัมป์ประกาศชัดเลยว่าจะไม่สนับสนุนแนวคิดเรื่องรัฐปาเลสไตน์จนกว่ากลุ่มฮามาสจะถูกกำจัดให้หมดไป แล้วยังเปรียบเทียบอีกว่าการพูดถึงสิทธิของชาวปาเลสไตน์ตอนนี้มันเหมือนเป็นการให้รางวัลกับความรุนแรง
โอ้ไรเหี่ยวรับ
ค่ะ พอพูดจบนะคะ บรรยากาศในห้องยิ่งเงียบลงไปอีก คือผู้นำบางประเทศนี่น่าเจื่อนเจือนไปเลยค่ะ มีเสียงกระซิบกระซาบกันเบาๆ โดยเฉพาะจากฝั่งโลกอาหรับ
จุดนี้สำคัญมากนะครับ คือสิ่งที่ทรัมป์พูด มันไม่ใช่แค่ความคิดเห็นส่วนตัว แต่มันเป็นการตอกย้ำ หรืออาจจะเรียกว่ายกระดับนโยบายดั้งเดิมของสหรัฐ ที่สนับสนุนอิสราเอลอย่างแข็งขันมาตลอด บทวิเคราะห์ที่เราดูกันมา ชี้ว่าท่าทีแบบเนี้ยมันส่งแรงสั่นสะเทือนไปถึงพันธมิตรหลายประเทศเลยนะครับ
อื เหรอคะ
ครับที่เคยเดินตามสหรัฐในประเด็นนี้มาตลอด มันแสดงให้เห็นชัดเจนว่าสหรัฐยังมองอิสราเอลเป็นหัวใจหลักในยุทธศาสตร์ตะวันออกกลาง และก็พร้อมจะแสดงท่าทีแข็งกร้าวเพื่อปกป้องจุดยืนนี้ ถึงแม้ว่าจะสร้างความอึดอัดให้หลายฝ่ายก็ตาม
เข้าใจเลยค่ะ แล้วในจังหวะที่บรรยากาศกำลังแบบอึดอัดสุดๆ เนี่ยแหละค่ะ เอมมานูเอล มาครงก็ก้าวขึ้นเวทีเลย ด้วยท่าทางที่ดูสงบนิ่งนะคะ แต่แววตานี่มุ่งมั่นมาก เขาไม่ได้เกริ่นอะไรยาวเลยค่ะ แต่เปิดประเด็นสวนกลับไปที่ทรัมป์แบบตรงๆเลย บอกว่าถ้าเราต้องการสันติภาพที่แท้จริงและยั่งยืนในตะวันออกกลาง เราต้องเริ่มต้นด้วยการยอมรับความจริง
ครับ
ความจริงที่ว่าชาวปาเลสไตน์ก็มีสิทธิ์ที่จะมีรัฐเป็นของตนเองเช่นเดียวกับชาวอิสราเอล
ชัดเจนมากครับ
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เขายังพูดต่อในทำนองว่าการเป็นพันธมิตรกันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องหลับหูหลับตายอมรับความอยุติธรรม แล้วก็แฝงในเหน็บแนมไปถึงสหรัฐนิดๆด้วยค่ะ โดยไม่ได้เอ่ยชื่อตรงๆนะคะ ประมาณว่าบางทีการมองว่าความมั่นคงเกิดจากการใช้กำลังหรือการปิดปากคนอื่น มันอาจจะไม่ใช่ทางที่ถูก แต่ฝรั่งเศสเชื่อว่าความมั่นคงที่แท้จริงน่ะต้องสร้างบนพื้นฐานของความยุติธรรม
เป็นการส่งสารที่แรงทีเดียว
ตรงนี้ล่ะค่ะที่มันน่าสนใจมากๆ บรรยากาศในห้องนี่เปลี่ยนไปเลยจากที่เงียบๆอึดอัด กลายเป็นเสียงปรบมือที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ โดยเฉพาะจากกลุ่มประเทศตะวันออกกลาง แล้วก็ประเทศกำลังพัฒนาหลายแห่งเลย เสียงปรบมือดังกว่าตอนที่ทรัมป์พูดจบอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ มันเหมือนกับว่าคำพูดของมาครองไปปลดล็อกความรู้สึกบางอย่างของผู้คนในห้องนั้น
ใช่ครับ บทวิเคราะห์ที่เราพิจารณากันมาก็เน้นย้ำตรงจุดนี้เลยว่านี่ไม่ใช่แค่การแสดงความเห็นต่างแบบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการท้าทายอิทธิพลและบทบาทนำของสหรัฐ อย่างเปิดเผยกลางเวทีระดับโลกเลยนะครับ
ท้าทายซึ่งซึ่งหน้าเลย
ครับ มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าฝรั่งเศส และอาจจะหมายรวมถึงยุโรปด้วยกำลังส่งสัญญาณว่าพร้อมจะกำหนดเส้นทางนโยบายต่างประเทศของตัวเองมากขึ้น โดยเฉพาะในประเด็นที่ละเอียดอ่อน แล้วก็สหรัฐเคยมองเป็นเหมือนสนามหลังบ้าน อย่างตะวันออกกลางนี่แหละครับ
การท้าทายซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้มันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องวาทศิลป์ใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ของการเมืองโลกนะ บทวิเคราะห์มองว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆ ในความสัมพันธ์ระหว่างสองฝั่งแอตแลนติกเลยทีเดียว
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ มีความเป็นไปได้ว่ายุคที่ยุโรปจะเดินตามนโยบายของสหรัฐในทุกๆ เรื่องแบบไม่มีเงื่อนไขเนี่ย มันกำลังค่อยๆ จางหายไป ซึ่งการเลือกประเด็นปาเลสไตน์มาพูดก็เหมือนเป็นการเลือกสมรภูมิที่ส่งผลกระทบเชิงสัญลักษณ์ได้รุนแรงที่สุดด้วย
น่าคิดมากค่ะ ทีนี้คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือทำไม ทำไมฝรั่งเศสถึงกล้าที่จะเดินเกมสวนทางกับมหาอำนาจอย่างสหรัฐในประเด็นที่อ่อนไหวขนาดนี้คะ อะไรคือแรงจูงใจเบื้องหลังจริง ๆ คะ
ครับ บทวิเคราะห์ที่เราศึกษามานี่ให้ภาพที่น่าสนใจมากครับ สรุปได้ว่านี่ไม่ใช่การตัดสินใจที่เกิดขึ้นจากอารมณ์ชั่ววูบหรือแค่เรื่องมนุษยธรรมอย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นหมากทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ผ่านการคิดคำนวณมาอย่างดีแล้ว มีเหตุผลหลักๆ อยู่หลายข้อประกอบกันเลยครับ
มีอะไรบ้างคะ
ข้อแรกเลยนะครับ คือบริบททางประวัติศาสตร์และสายสัมพันธ์อันยาวนานครับ ต้องไม่ลืมว่าฝรั่งเศสเคยมีอิทธิพลอย่างสูงในหลายพื้นที่ของตะวันออกกลาง และแอฟริกาเหนือมาตั้งแต่ยุคอาณานิคมเลย
อ๋อ ใช่ค่ะ
ทั้งในเลบานอน ซีเรีย แอลจีเรีย ทุนิเซีย โมร็อกโก คือสายสัมพันธ์กับโลกอาหรับและมุสลิมมันหยั่งรากลึกกว่าที่เราคิด การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศเหล่านี้ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึก แต่เป็นเรื่องของการรักษาบทบาทและอิทธิพลของฝรั่งเศสในฐานะผู้เล่นระดับโลกด้วย
หมายความว่าการแสดงจุดยืนเรื่องปาเลสไตน์ก็เหมือนการส่งสัญญาณให้โลกอาหรับเห็นว่าฝรั่งเศสยังให้ความสำคัญกับสายสัมพันธ์เดิมๆนี้อยู่
ถูกต้องครับ เป็นการตอกย้ำว่าฝรั่งเศสยังเข้าใจ แล้วก็ยังแคร์ความรู้สึกของโลกอาหรับ ซึ่งมันต่างจากท่าทีของสหรัฐในตอนนั้น ข้อที่ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ ผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจครับ โดยเฉพาะเรื่องพลังงาน
พลังงานนี่สำคัญเลยนะคะ
สำคัญมากครับในช่วงเวลาที่ยุโรปกำลังพยายามอย่างหนัก ที่จะลดการพึ่งพาก๊าซธรรมชาติและน้ำมันจากรัสเซีย หลังจากเกิดสงครามยูเครน แหล่งพลังงานจากตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือยิ่งมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์มากขึ้นไปอีก การแสดงจุดยืนที่โลกอาหรับพอใจในเรื่องปาเลสไตน์ก็เหมือนเป็นการสร้างไมตรีจิต แล้วก็เปิดประตูไปสู่ความร่วมมือด้านพลังงานที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในอนาคต เป็นการลงทุนทางการทูตเพื่อความมั่นคงทางพลังงานของยุโรปนั่นเองครับ
เข้าใจได้เลยค่ะ
ข้อที่ 3 อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน เกี่ยวข้องกับความต้องการความเป็นอิสระของยุโรปที่มากขึ้นเรื่อยๆ ครับ หลายปีที่ผ่านมามีความรู้สึกอัดอั้นในยุโรปไม่น้อยนะครับ กับการที่ต้องเดินตามนโยบายต่างประเทศของสหรัฐในหลาย ๆ เรื่อง โดยเฉพาะในตะวันออกกลาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่าน สงครามซีเรีย หรือแม้แต่ประเด็นอิสราเอลปาเลสไตน์เอง
อือฮึ
บทวิเคราะห์ชี้ว่า สงครามยูเครนเป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้ผู้นำยุโรป โดยเฉพาะมาครง ตระหนักว่ายุโรปจำเป็นต้องมีเสียงและนโยบายของตัวเอง ถ้าไม่อยากเป็นแค่ผู้ตามตลอดไป ดังนั้น ประเด็นปาเลสไตน์จึงกลายเป็นเหมือนสนามทดสอบชั้นดี ที่จะแสดงให้โลกเห็นว่า ยุโรปพร้อมที่จะเป็นอิสระทางความคิด และกำหนดชะตาของตัวเอง
ที่ว่าประเด็นปาเลสไตน์เป็นสนามทดสอบความเป็นอิสระของยุโรป จากบทวิเคราะห์มันทดสอบในแง่ไหนเป็นพิเศษคะ
ทดสอบในแง่ที่ว่า ยุโรปกล้าที่จะแตกต่างจากสหรัฐในประเด็นที่สหรัฐให้ความสำคัญสูงสุด และมีจุดยืนชัดเจนอย่างเรื่องอิสราเอลหรือไม่นะครับ การกล้าที่จะพูดเรื่องรัฐปาเลสไตน์คือการส่งสัญญาณว่ายุโรปไม่ได้มองโลกผ่านเลนส์เดียวกับวอชิงตันเสมอไป แล้วก็พร้อมจะสร้างสมดุลในนโยบายของตัวเองมากขึ้น
อ๋อค่ะ
และปัจจัยสุดท้ายที่มองข้ามไม่ได้เลยคือ การเมืองภายในประเทศฝรั่งเศสเองครับ
อ่า อันนี้ก็น่าสนใจ
ครับ ฝรั่งเศสมีประชากรมุสลิมจำนวนมากนะครับ ประมาณ 5-6 ล้านคน ซึ่งถือเป็นฐานเสียงสำคัญ แล้วก็เป็นกลุ่มสังคมที่มีบทบาทไม่น้อย การที่ผู้นำแสดงจุดยืนที่ชัดเจนว่ายืนหยัดเคียงข้างความยุติธรรมในประเด็นที่พวกเขาสนใจอย่างปาเลสไตน์ย่อมส่งผลดีต่อคะแนนนิยม และก็ความเชื่อมั่นทางการเมืองภายในประเทศอย่างแน่นอน
เข้าใจเลยค่ะ คือมันมีทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ ผลประโยชน์พลังงาน ความต้องการแสดงบทบาทนำของยุโรป แล้วก็ยังมีการเมืองภายในประเทศอีก ผสมผสานกันอยู่เบื้องหลังคำพูดไม่กี่นาทีนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ มันคือการเดินหมากที่ซับซ้อนมากครับ มองหลายชั้น แล้วก็หวังผลหลายด้านพร้อม ๆ กัน ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว เป็นการเดิมพันที่คำนวณมาอย่างดี เพื่อเพิ่มอำนาจต่อรอง สร้างภาพลักษณ์ใหม่ แล้วก็ตอบสนองต่อแรงกดดันทั้งจากภายนอกและภายในประเทศด้วย
พอสัญญาณท้าทายมันถูกส่งออกไปชัดเจนขนาดนี้ จากบทวิเคราะห์ที่เรามี วอชิงตันมองเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ ปฏิกิริยาเป็นแบบไหนเอ่ย
ก็แน่นอนว่าทางวอชิงตันไม่พอใจอย่างรุนแรงครับ อันนี้ชัดเจน
ค่ะ
บทวิเคราะห์ระบุชัดเจนว่าคำพูดของมาครงกระทบโดยตรงต่อผลประโยชน์หลัก แล้วก็ยุทธศาสตร์ใจกลางของสหรัฐในตะวันออกกลางเลยทีเดียว เพราะอย่างที่รู้กันดีว่า อิสราเอลเป็นเหมือนเสาหลักในนโยบายของสหรัฐในภูมิภาคนั้นมานานมาก
ใช่ค่ะ ทั้งเรื่องข่าวกรอง การทหาร
ถูกต้องครับ ทั้งมิติข่าวกรอง การทหาร การพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูง และที่สำคัญมากๆ คือ การเป็นตัวถ่วงดุลอำนาจกับอิหร่านและกลุ่มประเทศอาหรับที่ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ การที่ฝรั่งเศสซึ่งเป็นพันธมิตร G7 คนสำคัญเลยนะ ออกมาหนุนแนวคิดรัฐปาเลสไตน์อย่างเปิดเผย มันเหมือนกับการไปดึงขาเก้าอี้ตัวที่สหรัฐนั่งคุมเกมอยู่ในตะวันออกกลางเลยครับ
อือหือ
ทำให้บทบาทนำของสหรัฐและก็ภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งของอิสราเอลดูสั่นคลอนเป็นไม่น้อยเลย
นอกจากเรื่องผลประโยชน์โดยตรงแล้ว มีความกังวลเรื่องอื่นอีกไหมคะ ในมุมของสหรัฐ
มีครับ ประเด็นที่ 2 ที่วอชิงตันกังวลมาก คือเรื่องความสามัคคีภายในโลกตะวันตกครับ
อ๋อ เรื่องพันธมิตร
พันธมิตร ซึ่งเป็นสิ่งที่สหรัฐกลัวมากที่สุดในยุคนี้เลย เพราะมันจะลดทอนพลังและเสียงของค่ายตะวันตกลง ในยามที่กำลังต้องเผชิญกับการแข่งขันที่เข้มข้นกับมหาอำนาจอย่างจีนและรัสเซีย ถ้าพันธมิตรเสียงแตก อิทธิพลต่อรองบนเวทีโลกก็จะน้อยลงไปด้วย
จริงค่ะ
และประเด็นสุดท้ายครับ คือแรงกดดันจากการเมืองภายในสหรัฐเอง กลุ่มล็อบบี้ที่สนับสนุนอิสราเอลอย่าง AIPAC นี่ มีอิทธิพลสูงมากในแวดวงการเมืองอเมริกัน ทั้งในสภาคองเกรสและก็ต่อทำเนียบขาว การที่พันธมิตรสำคัญอย่างฝรั่งเศสออกมาพูดแบบนี้ ยิ่งสร้างแรงกดดันมหาศาลให้รัฐบาลสหรัฐต้องแสดงท่าทีตอบโต้ หรือกดดันฝรั่งเศสกลับ เพื่อไม่ให้ดูเหมือนว่าอ่อนข้อหรือย่อมเสียจุดยืนหลักไปนะครับ
โห แรงกดดันรอบด้านเลยนะคะ
ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นจึงเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ดังมากๆสำหรับสหรัฐนะครับ บทวิเคราะห์มองว่ามันบ่งชี้ถึงแนวโน้มที่โลกตะวันตก อาจจะได้ไม่เป็นปึกแผ่นเหนียวแน่นเหมือนในอดีตอีกต่อไป โดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวกับนโยบายต่างประเทศ
ค่ะ
และที่สำคัญกว่านั้นคือ มันอาจจะเป็นภาพสะท้อนว่า ยุคที่สหรัฐอเมริกาสามารถชี้นำหรือกำหนดทิศทางโลกได้แต่เพียงผู้เดียว หรือที่เรียกว่า unipolar moment อาจกำลังเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดจริง ๆ ก็เป็นได้
น่าสนใจมากค่ะ แล้วแรงกระเพื่อมจากคำพูดของมาครง มันส่งผลต่อภูมิภาคอื่น ๆ นอกเหนือจากสหรัฐและฝรั่งเศสอย่างไรบ้างคะ
ถ้าดูในตะวันออกกลางก่อนนะครับ บทวิเคราะห์ชี้ว่าเสียงตอบรับส่วนใหญ่เป็นไปในทางบวกอย่างชัดเจนเลยครับ
หรอคะ
ครับ ประเทศอาหรับหลายแห่ง เช่น จอร์แดน อียิปต์ กาตาร์ หรือแม้แต่ซาอุดีอาระเบียที่ดูเหมือนกำลังจะฟื้นสัมพันธ์กับอิสราเอล ก็ออกมาแสดงท่าทีสนับสนุนปาเลสไตน์อย่างแข็งขันมากขึ้น เหมือนกับว่าคำพูดของมาครงไปช่วยสร้างความชอบธรรมให้พวกเขากล้าแสดงจุดยืนมากขึ้น
เหมือนเป็นแรงบันดาลใจ
คล้ายๆอย่างนั้นครับ บางประเทศถึงกับส่งสัญญาณผ่านช่องทางต่างๆ ว่า เริ่มมองยุโรปโดยเฉพาะฝรั่งเศสเป็นทางเลือก หรือเป็นพันธมิตรที่น่าจะพึ่งพาได้มากกว่าสหรัฐในบางเรื่อง ทำให้สถานะของฝรั่งเศส และยุโรปในฐานะผู้เล่นคนที่ 3 ในภูมิภาคนี้ ดูจะมีน้ำหนักมากขึ้นทันทีเลย โลกอาหรับเริ่มหันมามองยุโรปอย่างจริงจังมากขึ้นครับ
แล้วในยุโรปเองล่ะคะ ปฏิกิริยาเป็นอย่างไร ชาติอื่น ๆ เห็นด้วยกับฝรั่งเศสไหมคะ
คำพูดของมาครงเหมือนเป็นตัวจุดประกายเหมือนกันครับทำให้ประเทศอื่น ๆ ในยุโรปกล้าที่จะแสดงจุดยืนของตัวเองมากขึ้น เราเริ่มเห็นการอภิปรายในรัฐสภาของประเทศอย่างเยอรมนี เนเธอร์แลนด์ สเปน หรือแม้แต่ไอร์แลนด์ ที่พูดถึงการสนับสนุนแนวทางสองรัฐ หรือ two state solution อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น ไม่ใช่แค่พูดลอย ๆ เหมือนก่อนหน้านี้
ค่ะ
นอกจากนี้กระแสการเดินขบวนสนับสนุนปาเลสไตน์ในเมืองใหญ่ ๆ ทั่วยุโรปก็ดูจะใหญ่ขึ้น แล้วก็ได้รับการยอมรับจากสังคมมากขึ้นด้วย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนจากท่าทีที่ค่อนข้างประนีประนอม แล้วก็เกรงใจสหรัฐในอดีต มาสู่การกล้าแสดงจุดยืนที่แตกต่างและเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น
แต่แน่นอนว่าสหรัฐก็คงไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปเฉยๆ ใช่ไหมคะ ต้องมี action อะไรกลับมาบ้าง
ใช่ครับ บทวิเคราะห์ก็ชี้ไปในทางนั้น ว่าเริ่มมีการส่งสัญญาณกดดันฝรั่งเศสกลับแบบเงียบๆ ผ่านช่องทางต่างๆ ทั้งในด้านเศรษฐกิจ ความร่วมมือด้านความมั่นคง หรือแม้แต่ประเด็นทางการค้า เพื่อเป็นการเตือนว่าการกระทำแบบนี้มันมีราคาที่ต้องจ่ายนะ
อือหือ
และถ้ามองใน